คุณผู้ชมครับแม้จังหวัดเชียงใหม่จะ มีการประกาศ work from home นะครับหรือว่างดกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ด เดือนนี้นะครับเดือนเมษายนขณะที่บรรยากาศที่ท่าแพครับ ยังคงมีการเตรียมงานเทศกาลปีใหม่เมืองหรือว่า สงกรานต์นะครับมีการตกแต่งถนนมีการตกแต่ง พื้นที่นะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังคงเห็นนักท่องเที่ยว มาถ่ายภาพที่ประตูท่าแพอยู่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ฝุ่นที่นี่ยังคงหนักอยู่นะครับยังอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเป็นเวลานานนะครับ ด้านนี้นะครับก็เป็นจุดหลักในการจัดงานนะครับ ก็มีการแขวนตุงแล้วก็ มีการ จัดพื้นที่นะครับเพื่อที่เตรียมที่จะรองรับครับส่วนด้านนี้นะครับ คือที่ตรงนี้นะครับก็มีการจัดงานเทศกาลนะครับก็จะเป็นอุโมงค์น้ำเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะให้เดินทางมาท่องเที่ยวตรงจุดนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์เล่นน้ำหลักนะครับมีการ ประดับไปด้วย พื้นที่นะครับมีอุโมงค์แล้วก็มีแสงสีด้วยนะครับตรงบริเวณจุดนี้นะครับก็ จะเป็นจุดหลักที่ให้ท่องเที่ยวได้เล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้ครับขณะที่แพทย์ ทางโรงพยาบาลมหาราชแล้วก็สสจเชียงใหม่นะครับก็ย้ำนะครับในช่วงวิกฤตฝุ่นให้งดกิจกรรมกลางแจ้งขณะที่หน้ากากแบบนี้นะครับแบบ เอ็น เก้าสิบห้า นี้ถ้าหากเปียกน้ำก็ไม่สามารถที่จะกรองฝุ่นได้ครับ